เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการเล่นล้อเดียวไฟฟ้าผมเอาดู หลักการอันแรกเลยนี่ เหยียบ เหยียบปุ๊บ เหยียบปุ๊บเนาะ ใช้หลักการการถ่วงน้ำหนัก เอาเนี่ยขาเนี่ยดันนะ ทำอย่างนี้ก่อนอันดับแรกเลย หัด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 เอาขา balance ก่อนเอาขาดันกันไว้ ดันกันไว้ ดันกันไว้อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะเหนื่อยหน่อยแรกๆมันจะเหนื่อยหน่อยแต่พอเราฝึกไปนานๆมันจะเริ่มชิน พอดันปุ๊บ ดันปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่เอาขาเนี่ยหนีบ เหยียบแน่นๆเหยียบปากหลับที่แป้น เอาหัวเข่าดันเอาช่วงขานี่ดัน ดันอย่างนี้ หลักการเวลาสมมุติว่าเราขึ้นมาแล้ว เราต้องโน้มตัวไปด้านหน้านิดนึงเพื่อให้ มันมีความเร็วในการไหล ถ้าเกิดเราลอยตัวอยู่เงี้ยยังไงก็คว่ำ พอเราตอนนี้ชินเสร็จปุ๊บ เราก็เริ่มหัดเอาขาขึ้นสองขา เนี่ย ฝึกอย่างนี้ พออย่างนี้เสร็จปุ๊บ พอเริ่มชินละ พอเริ่มชินก็เริ่มหัดไปช้าๆอย่างนี้ก่อน หัดไปช้าๆ พอคราวนี้ ชินมากๆปุ๊บ ก็ ขึ้นสองฝั่งได้เลย อ่ะ อันนี้เริ่มต้นเหยียบปุ๊บเหมือนเดิมหลักการ ฝึกกระเติงกระเติงกระเติง กระเติง คราวนี้พอชินปุ๊บหัดสองขา พอสองขาปุ๊บ เนี่ย อ้าแขน balance ตัว พอชินปุ๊บเนี่ยค่อยๆโน้มตัวลง ถ้าเราชินแล้วเราก็สามารถเลี้ยวได้ เดี๋ยวมาตรงนี้ครับผม กองมานี่ครับ คราวนี้ พอเรายืนชินแล้ว ผมจะมาสอนการนั่งก็เหมือนกันถ้า แต่ว่านั่งจะยากกว่านิดหนึ่ง ขึ้นไปปุ๊บ เหยียบเหยียบนี่ไอ้ปลายตีนนี่ไม่มีถูกมีผิดแล้วแต่ร่างกายใครมันจะ balance ได้ขนาดไหนนะฮะ เหยียบอย่างนี้ นั่งไปปุ๊บ นั่งไป เหยียบไปปุ๊บอย่างนี้ หัดเหยียบก่อน ทำนี้ไปก่อนเหมือนกันหลักการยืนเลย ค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้า หลักการไปหน้าหรือเดินหลังก็คือการโน้มตัวไปด้านหน้า และการเอนตัวไปด้านหลังเป็น gyroscope คือวิธีการฝึกอย่าช้าจนเกินไป ถ้าเราช้าเกินไปปุ๊บมันจะไม่มีความเร็วสำหรับในการใช้ทรงตัวเหมือนขี่จักรยานอะถ้าเกิดขี่จักรยานช้าไปเราก็จะล้มทรงตัวไม่ได้ หลักการเดียวกันเลย ทวนครับผม เหยียบขาเดียว ขาหนีบดัน ดัน ดันเสร็จปุ๊บ ดันเสร็จปุ๊บ ลงขึ้นสองขา ลงขึ้นสองขา balance แขน เอาลงขึ้นสองขา พอคราวนี้เราขึ้นได้แล้วปุ๊บ พอเราขึ้นได้แล้วปุ๊บ เริ่มโน้มตัวไปด้านหน้า เนี่ย ใช้แขน balance ก็ได้ ถ้ายังไม่ถนัด ถ้าถนัดแล้วก็ปล่อย สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม